สั่งประมาณ10แล้วก็ กลับไปบ้านด้วย คือสั่งแล้วเพิ่งทำนะคะทุกคนเราใช้เอง ไม่สั่งเราก็ไม่ทำ มันติดไม่ค่อยดี ใส่ก่อน อีกขวดนึงใส่ ขอบคุณ4ท่านนะคะ นะคะเดี๋ยวมาดูโทรศัพท์แป๊บนึงเครื่องเป็นอะไรเนาะ แบตไม่เข้าหรือไง งงมากเลย แบตไม่เข้าเครื่องใส่เครื่องเสียแล้วทุกคนเอ้ย เล็งค่ะต้องสายตาดีนะอาศัยความชำนาญทำบ่อยค่ะทุกคน ถ้าใครไม่ชำนาญก็อาจจะมีกรวยนะคะกรวยเกาะ แต่เราชำนาญแล้วเราเล็งแค่นั้น หลัง สติกเกอร์ด้านเดียว อันนี้ก็คือ2 ลิตร 8 ขวด ก็ประมาณ3 ลิตรครึ่งเกือบ4 ลิตร ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจช่อง D mashare นะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ชอบสมุนไพรด้วยค่ะ เน้นสมุนไพรด้วยค่ะทุกคน ลมพัดมันก็จะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจช่อง D mashare นะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ชอบสมุนไพรด้วยค่ะ เน้นสมุนไพร พวกของสบู่ สบู่ก็ทำเองนะคะ ทำใช้เองค่ะ ครีมนวดผลอย่างเงี้ย ถ้ามีหน้า เราก็จะทำครีมผลมะกรูดค่ะ หอม จะหอมมากค่ะทุกคน ทำใช้จะหอมมากเลย มะกรูด แชมพูมะกรูด ครีมนวดผลมะกรูดนี่โห เดี๋ยวมันแห้งก่อน สั่งประมาณ 10 ขวด ได้ประมาณ ลมพัดมันก็จะแนไม่ตรงค่ะ ปกติก็จะตรงอยู่นะคะทุกคน สายเล็งค่ะ ชำนาญ เพราะว่าทำบ่อย ก็ขายหน้านี้เนี่ย ถ้าไม่ตรง เก็บสมุนไพร พวกสมุนไพรพวกนี้จะเก็บไว้ในที่แดดไม่ได้นะคะทุกคน ต้องมีที่ร่มค่ะ เนาะ ไม่งั้นสีมันจะเปลี่ยน เพราะมันเป็นสีธรรมชาติ ไม่ได้ใส่น้ำหอม